ลูกเป็ดฉุกคิด สวัสดีค่ะ ถึงแม้ว่างานที่เราทำนะคะ มันจะได้ผล ตอบแทนที่ดี แต่ถ้าเกิดว่างานที่เราทำเนี่ย มันไม่สามารถที่จะทำให้คนเนี่ยได้รู้ลึก รู้ซึ้งถึงคุณค่าของงานที่เราทำเนี่ย มันก็จะไม่ได้ยั่งยืนค่ะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนร่วมธุรกิจหรือว่ามีลูกน้องเนี่ย เราก็ต้องมาคุยกันค่ะว่าความฝันหรือว่าเป้าหมายของทั้งของเราแล้วก็ของเพื่อนร่วมธุรกิจหรือร่วมงานเนี่ยเป็นแบบไหน เราจะได้ปรับตัวแล้วก็ปรับธุรกิจหรือสิ่งที่เราทำเนี่ยให้มันเข้ากับเป้าหมายทั้งของเราแล้วก็ของเพื่อนที่ ร่วมทำธุรกิจกับเรานะคะ มันจึงจะไป ด้วยกันได้ เราก็คุยกันค่ะว่าเราอยากได้อะไรเราอยากได้เงินไหมหรืออยากได้ความมั่นคงของชีวิต พอเราคุยกันเนี่ยเราก็ทำงาน โดยที่เอาเป้าหมายตรงนั้นเนี่ยมาเป็นตัวหลักที่จะทำให้เราเนี่ยขับเคลื่อนงานเพื่อความยั่งยืน แล้วเราก็กลับมาดูค่ะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันตรงกับเป้าหมายของทั้งสองฝ่ายหรือเปล่า นะมันก็จะเป็นการทำงาน เป็นการทำกิจการหรือ การทำธุรกิจที่มัน ยั่งยืนเพราะเราต่างมีเป้าหมายเดียวกันค่ะ ว่าไหม?